สวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนๆโปเกมอนทุกท่านนะครับ อยู่กับผมพี่เข้มเข้มมะลิวัฒน์นะครับ ประจำ channel เข้มมะลิวัฒน์เป็น channel เกมของเราอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เนี่ยพี่เข้มจะเอาความลับของเกมPokémon Legends Arceus มานำเสนอนะครับ ซึ่งมันเป็นความลับที่เป็นวิธีอัญเชิญปีกนางฟ้า ไม่รู้ว่ามีใครแบบเคยทำหรือว่าเคยค้นพบแล้วหรือยังนะครับ เดี๋ยวพี่เข้มจะให้ดูนะครับ จริงๆแล้วคุณย่าคนนั้นนะครับ เขาเป็นนางฟ้านะครับ คือวิธีการทำพิธีอัญเชิญเนี่ย ให้เราเดินนะครับ วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วปีกนางฟ้าก็จะงอกออกมานะครับ เป็นการทำพิธีครับ ถ้าเมื่อสังเกตดูคุณย่าคนข้างหลังนั้นน่ะ จะปีกเขาจะกว้างขึ้นแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากลองทำดูเพื่อนๆลองมาทำดูได้ในตำแหน่งนี้นะครับ เป็นตำแหน่งแคมป์ของชาวเพิร์ลทั้งหลายครับ เราจะสังเกตได้ว่าคุณย่า อุ๊ย คุณย่าปีกขยายแล้วนะครับ แต่คือระหว่างทำพิธีอย่าเดินเข้าไปใกล้นะ ไม่งั้นคือปีกคุณย่าจะหายนะครับ แต่เราสามารถทำใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ จะเห็นได้ว่า <laughs> ปีกคุณย่าจะเริ่มใหญ่ <laughs> ใหญ่ขึ้น อันนี้มันเป็นการทำพิธีนะครับ เป็นการอัญเชิญปีกนางฟ้า โอ้โห ปีก คือปีกใหญ่มาก คือเพื่อนๆลองไปทำดู <laughs> ลองไปทำดูนะครับ อาจจะต้องวิ่งหลายๆรอบหน่อยนะครับ กว่าปีกจะ <laughs> กว่าปีกจะขยายนะครับ ก็ใหญ่มากนะครับ มันก็อาจจะใช้เวลา <laughs> นานหน่อยนะครับ ในช่วงแรก <laughs> แต่พอเราเข้าไปนะครับ ปีกก็จะหายไปนะครับ <laughs> เพื่อนๆสามารถ มาลองดูได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> ลากันไปนะครับ เดี๋ยวเราพบกับเทคนิคดีๆ กับการเล่นเกมใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปนะครับ สวัสดีด้วยครับ